นะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนสระทั้งหมด 6 ตัว โอเคไหมคะ แล้วก็พยัญชนะแค่ 8 ตัววันนี้เริ่มแค่ 8 ตัวก่อน โอเคไหมคะอ่ะ อา
อา
อ
โอ
เอ
เอ
อี
อี
อู
อู
วี
วี
เอาไปอีกรอบ อา
อา
อ
โอ
เอ
เอ
อี
อี
อู
อู
วี ป
ป
อ่ะอันนี้เราเริ่มพยัญชนะแล้วนะคะป
ป
พ
ห
ม
ม
ฟ
ห
เต
เต
เท
โฮ
เน
เล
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 อ่ะอีกรอบป
ป
พ
พ
ม
ม
ฟ
ฟ
เต
เต
เท
เท
เน
เน
เล
เล
เก่งมากอ่ะทีนี้เราจะเริ่มอ่านตั้งแต่สระแล้วก็รวมพยัญชนะไปด้วยโอเคไหมคะ โอเคค่ะใช่ไหมคะ โอเคอ่ะอา
อา
อ
อ
เอ
เอ
อี
อี
อู
อู
วี
วี
ป
ป
พ
ป
ม
ม
ฟ
ฟ
เต
เต
เท
เท
เน
เน
เล
เล
อีกหนึ่งรอบโอเคไหมคะอา
อา
อ
อ
เอ
เอ
อี
อี
อู
อู
วี
วี
ป
ป
พ
พ
ม
ม
ฟ
ฟ
เต
เต
เท
เท
เน
เล
ไปเล
เล
เก่งมากมากโอเคอ่ะต่อมาไหนเราจะมาอ่านอันนี้ใบงานที่เราทำไปตะกี้ไหนดูซินานาจำได้ไหมนะมีตัวอะไรบ้างอันนี้อะไรนี่อันนี้ชี้ก่อนอี
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。
แปลว่านานาจำได้ถ้าเราซื้อชี้ตัวไหนนานาบอกเลยนะว่าตอนนั้นอ่านว่าอะไรโอเคไหมคะไหนดูซิหนึ่งสองสาม
一、
เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่อีอะไร
二、
ซอไม่ใช่ซออา
ซออา
โน
ซอ
ซาน
ซาน
อันนี้คือเลขอะไร
ซาน
ต่อมาไหนตัวนี้ตัวนี้อึ๊บตัวนี้คือเลขอะไร
จิว
ไม่ใช่ไม่ใช่จิวขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
一、二、三。
ไม่ใช่
七。
เก่งมากตบมือแปลว่าน้องจำได้อ่ะไหนลองทบทวนอ่านให้ดูไปหนึ่งรอบสิโอเคไหมไหน
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。
โอ้แปลว่าน้องจำได้แล้วโอเคค่ะเก่งมากตบมือ